บนโซเชียลแชร์ข้อความแนะนำผู้ใช้รถยนต์เกี่ยวกับการตรวจแบตเตอรี่รถยนต์ก่อนเดินทาง เช่น การดูอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ เช็คระดับน้ำกลั่น เช็คสภาพแบตผ่านช่องตาแมว หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ คำแนะนำในการตรวจแบตเตอรี่รถยนต์ก่อนเดินทางแบบที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
ตามคำแนะนำของการตรวจเช็คแบตเตอรี่ก่อนเดินทางเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีซะส่วนใหญ่
เขาบอกว่าถ้าอายุแบตเตอรี่ยังไม่ถึง สิบสอง เดือน โอกาสที่แบตเตอรี่จะเสื่อมเสียเป็นไปได้น้อย แต่ถ้าอายุ สิบสองถึงยี่สิบสี่ เดือน ให้ลองเช็คระดับน้ำกลั่น เช็คการสตาร์ทว่าเริ่มมีอาการสตาร์ทติดยากหรือไม่ จริงไหมครับ
จริงครับแบตเตอรี่ที่เสียเร็วกว่าปกติเนี่ยส่วนใหญ่มันมีสาเหตุมาจากไฟชาร์จอาการของไฟชาร์จเกินข้อสังเกตคือถ้าเป็นกรณีแบตน้ำจะสังเกตได้ง่ายคือมีการเดือดของไอกรดขึ้นมาเยอะสังเกตว่าบริเวณด้านบนของเปลือกแบตเตอรี่เนี่ยจะมีไอกรดหรือขี้เกลือขึ้นเต็มเลยต้องเติมน้ำกลั่นบ่อยแสดงว่าน้ำกลั่นนี้เรายุบเร็วแสดงว่าเกิดการชาร์จเกินขนาดเกิดขึ้นเนื่องจากตัวไดชาร์จทำงานผิดปกติหรือสองก็คือผู้ใช้งานเนี่ยไม่เคยดูแลรักษาเลยเช่นหนึ่งปล่อยให้ขั้วสกปรกทำให้การประจุไฟได้ไม่ดีสองลืมเติมน้ำกลั่นอันนี้คือใช้งานหนักสามเสื่อมเนื่องจากตัวแบตเตอรี่เอง
เขายังบอกว่าหากเป็นแบตเตอรี่แบบน้ำ ตรวจเช็คน้ำกลั่นทุก หนึ่ง เดือน แบบไฮบริด ตรวจเช็คน้ำกลั่นทุก หก เดือน แบบกึ่งแห้ง ตรวจเช็คน้ำกลั่นหลังจาก สิบสอง เดือนไปแล้ว
แบตเตอรี่ประเภทน้ำควรจะตรวจเช็คทุกๆหนึ่งเดือนบางครั้งบางท่านอาจจะมีเวลาเยอะหน่อยอาจจะแค่สองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ครั้งก็ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยก่อนใช้รถเนี่ยก็ควรจะเปิดฝากระโปรงทุกเช้าบ้างวันเว้นวันบ้างดูว่าขั้วแบตเตอรี่เราสะอาดหรือเปล่ามีขี้เกลือขึ้นไหมอีกประเภทคือกึ่งแห้งหรือไฮบริดอาจจะเช็คทุกๆหกเดือนถึงหนึ่งปีหรือหนึ่งปีก็ได้ในฐานะที่ผมเป็นคนที่ซ่อมรถยนต์อยู่แล้วแนะนำว่าหกเดือนดีกว่าอีกประเภทคือประเภท maintenance ฟรีประเภทนี้คือดูแลอย่างเดียวว่าระบบไฟชาร์จต้องดีกับขั้วแบตเตอรี่ต้องสะอาดเท่านั้นเองไม่มีการเติมน้ำกลั่นใดๆทั้งสิ้นถ้าดีพอเนี่ยอายุการใช้งานเท่าที่บริษัทกำหนดมาเลย
การสังเกตช่องตาแมวของแบตเตอรี่ที่จะช่วยให้เช็คสภาพแบตเตอรี่เบื้องต้นได้
ตาแมวเป็นเรื่องที่ดีมากที่บริษัทแบตเตอรี่เนี่ยออกแบบมาให้เราเอาไว้ให้ผู้ใช้รถสังเกตมองที่ช่องตาแมวจะมีสีบอกอยู่ว่าสีอะไรบ้างส่วนใหญ่จะมีอยู่สามสีถ้าแบตเตอรี่ปกติจะอยู่ที่สีหนึ่งเช่นสีเขียวสีขาวแล้วก็สีแดงสีขาวคือต้องเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จหรือประจุไฟหรือเติมน้ำกลั่นเพิ่มส่วนสีแดงส่วนใหญ่แล้วเป็นหรือแบตเตอรี่ไม่มีไฟสำหรับไอ้ตัวสติ๊กเกอร์แบตเตอรี่ที่ติดตรงตาแมวเนี่ยทุกบริษัทจะติดสติ๊กเกอร์แล้วมีบอกเลยว่าแบตเตอรี่นี้ดีมีไฟเต็มต้องประจุไฟเพิ่มหรือเสียแล้วซึ่งมีอยู่สามสีอยู่แล้วครับ
และที่เขาบอกว่าถ้าแบตเตอรี่เสื่อมจะแสดงอาการคร่าวๆ อย่างเช่นสตาร์ทติดยากหรือติดเป็นบางครั้ง ซึ่งเขาบอกว่ากรณีที่สตาร์ทติดยากบ่อยๆ ไม่แนะนำให้ฝืนสตาร์ท เพราะอาจทำให้ไดสตาร์ทของรถมีปัญหา
จริงครับเรื่องของการสตาร์ทซ้ำในกรณีสตาร์ทติดยากเพราะ ตัวมอเตอร์สตาร์ทสตาร์ทแต่ละครั้งเนี่ยจะกินกระแสค่อนข้างสูง จะดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ออกมาใช้ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นการสตาร์ทซ้ำบ่อยๆ อาจจะทำให้มอเตอร์สตาร์ทร้อนเกินไป มอเตอร์สตาร์ทอาจจะไหม้หรือพังได้
นอกจากนี้ระบบไฟในรถมีอาการผิดปกติ เช่น กระจกเปิดขึ้นลงได้ช้า ไฟหน้าไม่สว่างเท่าที่ควร แอร์ไม่เย็น มีอาการเครื่องยนต์เร่งไม่ขึ้น ระบบการขโมยผิดปกติ ก็เป็นหนึ่งในอาการครับ
ก็มีจริงเป็นบางข้อไม่จริงเป็นบางข้อ ในกรณีที่เรื่องของตัวกระจกไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าขึ้นลงอาจจะขึ้นลงช้าลง อันนี้คือเกิดจากแบตเตอรี่ได้ ไฟหน้าไม่สว่างระบบปรับอากาศไม่เย็นอันนี้มีผลหมดเพราะว่ามันกินกระแสไฟฟ้า ส่วนการขโมยหรือรีโมทบางครั้งเราต้องดูที่ตัวรีโมทด้วยว่าถ่านในตัวรีโมทหมดไหมบางครั้งแบตเตอรี่อ่อนในตัวรีโมทอ่อนก็อาจจะทำให้รีโมทไม่ทำงานก็ได้ ในกรณีเครื่องยนต์ที่ว่าเร่งไม่ขึ้นนะมีส่วนน้อยครับเพราะถ้าเครื่องยนต์ติดแล้วเนี่ยตัวของไดชาร์จเนี่ยจะทำการประจุไฟให้กับแบตเตอรี่นะค่อนข้างเยอะแต่ในกรณีแบตเตอรี่ที่เสื่อมแล้วเราฝืนใช้ต่อไปตัวไดชาร์จจะทำงานหนักเครื่องยนต์นี้อาจจะเร่งได้ปกติ
ดังนั้นสรุปแล้วคำแนะนำในการตรวจแบตเตอรี่รถยนต์ก่อนเดินทางแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ข้อมูลที่แชร์กันนะครับส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่ดีมีประโยชน์นะครับถ้าจะแชร์ต่อขอให้มีข้อแนะนำในบางประเด็น
ตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆตามระยะช่วยลดค่าใช้จ่ายจากความเสียหายของเครื่องยนต์ได้นะครับ พบกับชัวร์ก่อนแชร์ Membership พื้นที่ใหม่ที่ให้คุณเรียนรู้ ตรวจสอบ ถามตอบ สนับสนุนและใกล้ชิดกันมากขึ้น พบกันที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ขอให้ทุกท่านที่เวลาจะแชร์ข้อมูลต่างๆเนี่ยขอให้พิจารณาการกรองตรวจสอบก่อนนะครับ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม